สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องมา อยุธยานะครับ มาชม พระปราง นี่ครับ ลักษณะเป็นจังซี่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตาม ชมเบิงรอบๆเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องชม รอบนอก คอยไปชมรอบในกัน ชมรอบในของพระปราง ซึ่งก็ตั้งอยู่นะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หรือว่าเขาจะเอิ้น สถานโบราณนะครับ สถานโบราณ ก็เป็นมรดกโลก ของเก่าแก่ แต่ หลายศตวรรษแล้วนะครับ พี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับมื้อนี้ นี่เลยครับ พระปราง พระปรางแก่นเดียวนะครับ แก่นเดียว นี่ครับยอดของพระปราง หรือว่าเจดีย์นะครับ พระปราง แก่นเดียว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวย่างต่อครับพี่น้องพาพี่น้อง ชมเบิ่ง ซึ่งก็จะเป็นทางยางรอบๆของพระปรางนะ ปูไปด้วย อิฐมอนนะครับอิฐมอนหรือว่าอิฐแดงนะครับ เนี่ย ซึ่งผมกำลัง ย่าง ตามอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งของพระปรางนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ยังแดดอยู่นะครับ ยังแดด อาจจะ สีสันอาจจะเข้มๆครับนี่คือยอดพระปราง แก่นเดียวนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะชมภายนอก ตาม ถนน ทางเดิน ที่เป็นอิฐมอนอิฐแดง ปูอยู่นะครับ คอยเข้าไปชมข้างในกัน ฐานใกล้ๆฐานของพระปรางนะครับ เดิมที่แล้วเราก็จะเป็นกำแพงนะครับ แต่ว่า รอบข้างก็จะเต็มไปด้วย ต้นหมากท่านเด้อพี่น้องต้นหมากท่านหรือต้นพุทรานะ ภาคกลางเขาเอิ้นต้นพุทราเนาะ ถัดไปอีกก็จะเป็นบึงพระรามนะครับบึงพระราม บึงพระลาน แล้วไปอีก นี่ครับ ลักษณะ ซึ่งก็เป็น วิหารเก่าแก่นะครับพี่น้องเป็นวิหารเก่าแก่ หลายศตวรรษนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิหาร เก่าแก่ หลายศตวรรษหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งก็จะยังเหลือเป็นบางส่วน ยังคงไหวอยู่นะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวก็ ชาวต่างชาติหรือไทย ก็ ทยอยมาอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่ครับวิหาร หรือว่าพระปรางแก่นเดียวนะครับรูปเดียวดีเจเดียว เจดีเดียว เดี๋ยวพาพี่พาน้องเข้าไปชม ข้างในกันเลย นี่เลยพี่น้องชมเลยครับ นี่คือ พระปรางแก่นเดียวนะครับพระปรางแก่นเดียว หรือว่า พระวิหารนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่น้อง รอบๆต้นไม้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นพุทราหรือว่าต้นมะขันนะครับพี่น้อง กำลังเป็นดอกอยู่หลายสุด ซ้ำหลายสุดอยู่ นี่คือประตูทางเข้าวิหารนะครับวิหารหรือว่าพระปราง สามารถเข้าได้หลายทางนะครับเดี๋ยว พาพี่น้องเขามารอเบิ่งภายในเนาะ ลักษณะจะเป็นจังสี่นะครับพี่น้อง แต่ แสงอาจจะ จาดจ้านหรือว่าแสงอาจจะ แห้งไปแน่นะครับเพราะว่าแสงแดดตอนนี้ บ่ายโมงพอดีนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไป ชมรอบๆเลยนะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็ได้มาแล้ว พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ประมาณนี้ นี่คือภายในรอบพระวิหารนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ย่างชมเบิ่งรอบๆวิหารนะครับหรือว่าพระปราง พระปรางนะครับพระปราง วิหารเก่าแก่ หลายศตวรรษ หรือว่าโบราณสถานนะครับ มาชมอีกมุมหนึ่งนะครับมุมหนึ่งของ วิหารหรือว่าพระปรางนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันคือเก่านะครับ วันนี้ ผมอยู่ วิหาร ที่เก่าแก่นะครับ อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่เลยพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมวิหารหรือว่าพระปรางเก่าแก่ หลายปี หลายศตวรรษนะครับ ไปเลยพี่น้องไป ครับก็จะเป็นชั้นเป็น ทางเดินเข้าออก ในรอบๆวิหารนะครับหรือว่า พระปราง เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมเบิ่ง แสงแดดอาจจะแรงไปแน่นะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ อยู่ในช่วงบ่ายโมงพอดี เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชม เขาเอิ่นแผนผังเนาะเขาเอิ่นแผนผังของ ที่ไปที่มา ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เป็นดีเจ เก่าแก่ที่สวยงามครับพี่น้อง วิหาร เก่าแก่ เดี๋ยวพาพี่น้องติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ภายในวิหารหรือว่า พระปรางนะครับ ครับจะเป็น อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่นาง วิปัสสนาหรือนางกรรมฐานนาง สวดมนต์ประมาณนี้นะครับเนาะฐานเป็นฐาน นี่ ครับก็เป็นองค์ พุทธรูปที่ปรักหักพังเนาะเพราะว่า อายุ หลายปี หลายสิบปี ก็ รูปพุทธรูปก็ถูกปรักหักพังไปเพราะว่าอายุ หลายปีแล้ว รอบๆวิหารหรือพระปรางก็จะมีต้น พุทรานะครับต้นพุทรา จะให้พี่น้องเบิ่งยอดของพระปรางเนาะ ป๊อบ นี่เลยนะครับ นี่ครับ สร้างได้ สวยงามนะครับ สร้างด้วยอิฐมอญอิฐแดง รับชมไปเบิ่งไปกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องรับชมไปเรื่อยๆเนาะ ครับก็ พุทธรูปก็ถูกปลักหักพังเนาะก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเนื่องซึ่งว่า ก็อายุเก่าแก่ อายุนานหลายปีแล้วนะครับหลายศตวรรษ ชั่วอายุคนประมาณนี้ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องพาพี่น้อง มา ชมวิหารนะครับหรือว่าพระปราง อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่เลย เดี๋ยวพาพี่น้อง ชมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ชมภายในวิหาร แล้วก็ ออกจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปวัดพระศรีสันเพชร ตรงนี้ครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ให้ขึ้นนะครับ บ่สามารถขึ้นไปฐานข้างบนได้นะครับ ยกเว้นข้างล่าง ครับต้นไม้ก็จะเป็นต้นพุทรานะครับหรือว่าต้น หมากทัน รอบๆ เดี๋ยวพาพี่น้องเดิน บึงพระรามเดี๋ยวพาพี่น้องเดินตรงนี้ก่อนเนาะ <coughs> นี่คือทางเดิน รอบวิหารนะครับเป็น กาปูไปด้วยอิฐมอนอิฐแดงประมาณนี้นะครับ ครับทั้งเจ้าหน้าที่หรือพนักงานก็ ทำงานอยู่เนาะนะครับที่ว่าเป็นทำวันทำงานตัดหญ้านะครับ หญ้าช่วงหน้าฝนพอดีเนาะ ครับ บรรยากาศภายในก็ จะมีทางนักท่องเที่ยวและก็ เจ้าหน้าที่ พนักงาน ก็ทำงานอยู่เนาะ พี่น้องก็คือตัดหญ้านะครับดูแล ความสะอาด ภายใน วิหารนะครับพี่น้อง มีทั้งชายและหญิงนะครับพี่น้องเป็นพนักงานประจำนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลากับประมาณบ่ายโมง ไก่ครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ออกจากนี้แล้วก็จะไป อีกที่หนึ่งนะครับ หลายที่อยู่ สวัสดีครับ หญ้ายาวไวเนาะ เพราะหน้าฝน ครับนี่ก็คือบรรยากาศภายนอกวิหารนะครับ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่หรือพนักงานเพิ่นก็ตัดหญ้า ก็ สะอาดหูสะอาดตานะครับ ครับนี่ก็คือ หลายคน ถามมาว่าตรงนี้คือที่ใด สถานที่อีหยังตรงนี้คือวิหารนะครับวิหาร หรือว่าพระปาง แก่นเดียว นะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่น้อง สามารถ ท่านผู้ชมสามารถมาเที่ยวมาชมได้ครับ บัตรผ่านเข้าชมกะ10 บาทนะคนไทยต่างชาติกะ50 บาท50 บาทนะครับ ครับนี่ครับบรรยากาศ ภายในวิหาร ที่แนมเห็นอยู่ก็คือเป็น ภาพปางนะครับภาพปางแก่นเดียว ก็รอบๆรอบๆไปรอบๆล้อมพระปางก็จะเป็น เจดีย์นะครับหรือว่า พุทธรูป ที่ ถูกปลักหักพังไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงเหลือไว้ให้นักท่องเที่ยวท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอยู่ กับนักท่องเที่ยว ต่างชาติก็ หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็ ที่ชมแล้วก็หลั่งไหลกลับ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะมีหลายที่